เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมไอ้กระดาษสีเขียวๆที่เราเรียกว่าดอลลาร์เนี่ย มันถึงได้มีอิทธิพลกับชีวิตเราขนาดนี้ คือแบบไม่ว่าประเทศไหนจะรบกัน หรือราคาน้ำมันจะพุ่งไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายทุกอย่างมันก็ต้องกลับมาวัดกันที่ค่าดอลลาร์ตลอด แต่พักหลังมานี้เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ กระแสข่าวเรื่องการเลิกใช้ดอลลาร์หรือ de-dollarization มันโผล่มาถี่มาก จนอดคิดไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้ว บัลลังก์ที่ดอลลาร์นั่งมาเกือบศตวรรษ มันกำลังเริ่มจะสั่นคลอนเข้าให้แล้ว หรือว่าโลกเรากำลังมาถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันหันหลังกลับได้อีกต่อไป สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ คือต้องบอกแบบนี้ว่า แต่ก่อนเราใช้ดอลลาร์เพราะความเชื่อมั่นล้วนๆเลยนะ เหมือนเพื่อนที่รวยที่สุดในกลุ่ม และดูจะพึ่งพาได้ที่สุด แต่วันดีคืนดี เพื่อนคนนี้ดันพิมพ์เงินออกมาใช้เองแบบไม่อั้น จนเงินในกระเป๋าเราที่ฝากไว้กับเขา มันเริ่มดูด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ ความน่าเชื่อถือที่เคยเป็นกำแพงเหล็ก มันเลยเริ่มมีรอยร้าวให้เห็นครับ พอคนเริ่มไม่ไว้ใจ เขาก็เริ่มมองหาทางเลือกอื่นสิครับ มันเหมือนกับเวลาเราเบื่อแอปธนาคารสีเดิมๆ แล้วอยากลองเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่น ที่มันตอบโจทย์กว่า ซึ่งไอ้รอยร้าวตรงนี้แหละ ที่มันกำลังขยายตัวจนกลายเป็นคำถามใหญ่ของโลกตอนนี้ แล้วลองนึกภาพตามนะ ถ้าวันหนึ่งโลกไม่ได้หมุนรอบดอลลาร์เหมือนเดิม ความวุ่นวายมันจะขนาดไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนรวยรบกันแล้วนะ แต่มันลามมาถึงปากท้องเราเลยครับ เพราะระบบเดิมที่เราเชื่อมาตลอดว่ามันมั่นคงที่สุด มันดันเริ่มแสดงอาการเป๋ออกมาให้เห็น ผ่านภาวะเงินเฟ้อ และการพิมพ์เงินแบบบ้าคลั่ง ช่วงที่ผ่านมาเราเลยเห็นหลายประเทศพยายามจะหนีออกจากระบบนี้ เพราะเขากลัวว่าถ้าเรือลำใหญ่ลำนี้ล่มขึ้นมา เขาจะจมไปพร้อมกับมันด้วย การพยายามหาทางรอดครั้งใหญ่ของโลก มันเลยเริ่มต้นขึ้นตรงนี้เนี่ยแหละเพื่อน เอาจริง ๆ เรื่องนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเองนะ เพราะที่มันน่ากลัวกว่าการพิมพ์เงิน คือการที่ดอลลาร์มันไม่ได้ถูกใช้แค่เป็นเงิน แต่มันถูกแปลงร่างกลายเป็นอาวุธ ที่ใช้ฟาดฟันกันในสงครามจริง ๆ ด้วยสิครับ ซึ่งเรื่องนี้แหละที่ทำให้หลายประเทศเริ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้ และต้องรีบขยับตัวทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาลองเจาะลึกกันดูว่า เมื่อเงินที่ควรจะเป็นกลาง ดันถูกเอาไปใช้เป็นอาวุธในสงครามเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของโลกขนาดไหน และทำไมเพื่อนบ้านคนอื่น ถึงเริ่มเสียวสันหลังวาบ จนต้องมองหาทางออกใหม่กันยกใหญ่เลยครับ คือแบบเพื่อนๆลองคิดดูนะ สมมุติเราฝากเงินไว้กับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เพราะเชื่อใจว่าเขาจะดูแลให้เราได้ แต่พอวันหนึ่ง เราดันไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจ เขากลับบอกว่า เฮ้ย เงินที่แกฝากไว้ ฉันขอยึดนะ แล้วแกห้ามใช้แอปโอนเงินของกลุ่มเราด้วย เป็นใครก็ช็อกถูกไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเวทีโลกเมื่อไม่กี่ปีมานี้ครับ การที่สหรัฐสั่งตัดรัสเซียออกจากระบบ SWIFT หรือที่คนชอบเรียกกันว่านิวเคลียร์ทางการเงิน มันทำให้ทั้งโลกตาตื่นเลยว่า อ้าว สรุปแล้วเงินที่เราสะสมมาแทบตายเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเราทำตัวไม่น่ารักในสายตาเจ้าของระบบ เราอาจจะเข้าถึงเงินตัวเองไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เอาจริงนะ เคสนี้มันคือจุดเปลี่ยนที่รุนแรงมาก เพราะมันทำให้คำว่าความเป็นกลางของดอลลาร์หายวับไปกับตาเลยครับ พอระบบการเงินถูกใช้เป็นอาวุธเพื่อกดดันทางการเมือง ประเทศอื่นเขาก็เริ่มเสียวสันหลังสิครับ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่อาจจะไม่ได้เป็นพันธมิตรจ๋ากับอเมริกา เขาก็มองว่าถ้าวันนี้เป็นรัสเซีย แล้วถ้าพรุ่งนี้เป็นฉันล่ะ ความระแวงมันเลยลามไปทั่วเหมือนไฟลามทุ่งเลยครับ จากที่เคยเก็บดอลลาร์ไว้เป็นเงินสำรองอุ่นๆ ตอนนี้หลายประเทศเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนการถือระเบิดเวลาที่เจ้าของระบบเป็นคนถือรีโมทไว้ในมือยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย เทรนด์การมองหาระบบสำรองมันเลยพุ่งกระฉูดขึ้นมาทันทีครับ เราเลยได้เห็นภาพประเทศต่างๆ พยายามจะเลิกง้อระบบเดิม แล้วหันมาตกลงกันเองว่า เฮ้ย เรามาค้าขายกันด้วยเงินสกุลเราเองดีไหม หรือไม่ก็หันไปหาอะไรที่มันจับต้องได้มากกว่าอย่างทองคำ คือมันเป็นการขยับตัวที่ไม่ได้ทำเพื่อความเท่ แต่มันทำเพื่อความอยู่รอดครับ เพราะในโลกของความเป็นจริง ไม่มีใครอยากวางไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ที่คนอื่นเป็นคนถือหูหิ้วหรอกจริงไหมครับ ยิ่งพอมีการยึดทรัพย์สินสำรองของธนาคารกลางกันดื้อๆแบบนี้ มันคือการทุบหม้อข้าวแห่งความเชื่อใจทิ้งไปแบบกู้คืนยากสุดๆเลยครับ จังหวะนี้แหละที่ความสนุกมันเริ่มบังเกิด เพราะเมื่อราชาเริ่มแสดงอำนาจจนคนอื่นเริ่มกลัว มันเลยเปิดช่องว่างให้คู่แข่งคนสำคัญที่ซุ่มซ้อมมานาน เริ่มเดินหมากของตัวเองบ้างแล้วครับ สงครามครั้งนี้มันไม่ได้สู้กันด้วยปืนหรือรถถังอย่างเดียว แต่มันสู้กันด้วยอำนาจการค้าขาย และการยอมรับในระดับโลกด้วยสิครับ ซึ่งในหัวข้อต่อไป เราจะมาดูกันว่าแล้วขั้วอำนาจใหม่ที่ว่าเนี้ยมีใครบ้างที่กำลังพยายามขึ้นมาเขย่าบัลลังก์ดอลลาร์ และพวกเขามีไม้เด็ดอะไรมางัดกับพี่ใหญ่เจ้าของระบบเดิมกันแน่ครับ บอกเลยว่าแต่ละเจ้าเนี่ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยครับ
คือแบบพอพี่ใหญ่ดอลลาร์เริ่มทำตัวเอาแต่ใจ เพื่อนในห้องคนอื่นเขาก็เริ่มซุบซิบกันแล้วครับว่า เราจะยอมให้เขาคุมเกมคนเดียวแบบนี้ไปตลอดจริงหรอ จังหวะนี้แหละครับ ที่ขั้วอำนาจใหม่อย่างกลุ่ม BRICS ที่มีพี่เบิ้มอย่างจีนกับรัสเซียเป็นแกนนำเริ่มขยับตัวแรงขึ้นมาทันที เพื่อนๆลองดูสิครับ พักหลังมานี้เราได้ยินข่าวบ่อยมากว่าจีนพยายามจะผลักดันเงินหยวน ให้กลายเป็นทางเลือกใหม่ในการค้าน้ำมัน หรือที่เขาเรียกกันว่าเพโตรหยวน คือมันเหมือนการที่เขาพยายามจะบอกโลกส่วนที่เหลือว่า เฮ้ย ไม่ต้องง้อดอลลาร์ก็ได้นะ มาใช้เงินบ้านฉันสิ เดี๋ยวลดราคาให้พิเศษ อะไรประมาณนี้เลยครับ เอาจริงนะ แผนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเปลี่ยนสกุลเงินโอนไปมาเฉยๆ แต่มันคือการสร้างกำแพงเมืองจีนทางการเงินขึ้นมา เพื่อไม่ให้ใครมาสั่งซ้ายหันขวาหันได้อีก ยิ่งตอนนี้เราเห็นการตกลงซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ระหว่างประเทศ แบบใช้เงินสกุลท้องถิ่นตัวเองกันมากขึ้น มันเหมือนกับว่าโลกกำลังแบ่งพรรคแบ่งพวกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ จากเดิมที่มีแค่ห้างใหญ่เจ้าเดียวให้เดิน ตอนนี้เริ่มมีตลาดนัดข้างบ้านที่ของสดกว่าและไม่เรื่องมากโผล่ขึ้นมาเพียบ ความเท่คือมันไม่ได้มีแค่จีนนะครับ แต่ประเทศอย่างบราซิล อินเดีย หรือซาอุเองก็เริ่มขยับมาร่วมวงไพบูลย์นี้ด้วย เพราะทุกคนต่างก็อยากมีอำนาจต่อรองในมือตัวเองทั้งนั้น แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่า อาวุธลับที่คลาสสิกที่สุดที่พวกเขากำลังสะสมกันแบบเงียบๆแต่มหาศาลมาก ก็คือทองคำครับ คือในขณะที่ดอลลาร์เป็นแค่ตัวเลขในหน้าจอ แต่ทองคำมันคือของจริงที่อยู่มาเป็นพันปี ธนาคารกลางทั่วโลกแห่กันซื้อทองสะสมเข้ากรุกันเป็นว่าเล่น เหมือนกำลังเตรียมตัวรับมือกับพายุใหญ่ยังไงกันเลย มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าความเชื่อมั่นในระบบกระดาษมันกำลังลดถอยลง และทุกคนกำลังกลับไปหาสิ่งที่มีมูลค่าในตัวเองจริง ๆ เพื่อใช้เป็นโล่กำบังความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งภาพรวมตรงนี้มันทำให้เราเห็นชัดเลยว่า ยุคที่ดอลลาร์เป็นราชาเพียงผู้เดียวมันกำลังจะจบลง และเข้าสู่ยุคที่ใครมีของจริงในมือ คนนั้นคือผู้ชนะครับ ทีนี้พอเราคุยเรื่องขั้วอำนาจของรัฐบาลกันมาเยอะแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว แล้วถ้าเราไม่อยากเลือกข้างรัฐบาลไหนเลยล่ะ มีทางออกอื่นไหม บอกเลยว่ามีครับ เพราะท่ามกลางสงครามการแย่งชิงความเป็นใหญ่ของเหล่าประเทศมหาอำนาจ มันดันมีม้านอกสายตาตัวหนึ่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นกลางจริง ๆ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และไม่มีใครสั่งปิดระบบมันได้ ซึ่งในหัวข้อถัดไปเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Bitcoin ครับ ว่าทำไมไอ้เงินดิจิทัลที่เคยโดนสบถประมาทเนี่ย ถึงอาจจะกลายเป็นพระเอกตัวจริงในโลกหลังสงครามที่ทุกคนต่างระแวงกันเองแบบนี้ บอกเลยว่าพล็อตเรื่องนี้มันยิ่งกว่าหนังไซไฟครับ คือแบบเพื่อนๆลองนึกภาพนะ ในขณะที่ประเทศนั้นก็อยากคุมเงิน ประเทศนี้ก็อยากดึงใหญ่ ทุกคนพยายามจะสร้างกฎเกณฑ์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น แต่มันดันมีเจ้า Bitcoin นี่แหละครับ ที่เกิดมาเพื่อตะโกนใส่หน้าทุกคนว่า ฉันไม่สนว่าพวกแกจะรบกับใคร เพราะฉันไม่ฟังคำสั่งใครทั้งนั้น ความเจ๋งของมันคือความเป็นกลางแบบ100%ไงครับ มันไม่มีประธานาธิบดี ไม่มีธนาคารกลาง และไม่มีใครสามารถกดปุ่มแบนใครออกจากระบบได้เพียงเพราะความหมั่นไส้ส่วนตัวเท่านั้น สำหรับโลกที่กำลังแบ่งพรรคแบ่งพวกและเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแบบตอนนี้ Bitcoin เลยกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ปลอดภัย ที่ใครๆก็สามารถเข้ามาใช้ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหักหลังครับ เอาจริงนะ เมื่อก่อนคนอาจจะมองว่า Bitcoin มันคือเรื่องของพวกเนิร์ดคอมพิวเตอร์หรือพวกเก็งกำไรขำๆใช่ไหม แต่ดูตอนนี้สิครับ ในยุคที่ดอลลาร์ถูกใช้เป็นอาวุธ และทองคำก็ขนย้ายยากแสนยาก Bitcoin มันเลยกลายมาเป็นทองคำดิจิทัลที่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่สุดๆครับ คือมันมีความแกร่งเหมือนทองคำเพราะมีจำนวนจำกัด แต่ดันคล่องตัวกว่าเพราะโอนไปไหนก็ได้ทั่วโลกภายในไม่กี่นาที ที่สำคัญคือมันยึดไม่ได้ครับ ถ้าคุณจำรหัสผ่านได้ เงินนั้นก็เป็นของคุณจริง ๆ ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะล่มหรือจะโดนคว่ำบาตรยังไงก็ตาม ตราบใดที่อินเทอร์เน็ตยังอยู่ Bitcoin ของคุณก็ยังปลอดภัย นี่แหละคือเหตุผลที่หลายคนเริ่มมองมันเป็นทางรอดในโลกหลังสงครามที่ระบบเดิมพึ่งพาไม่ได้อีกต่อไปครับ แล้วลองคิดดูนะเพื่อนๆ ในโลกที่ทุกคนจ้องจะจับผิดกัน การมีระบบที่ทำงานด้วยโค้ดคอมพิวเตอร์แทนที่จะใช้ความไว้วางใจในตัวบุคคล มันคือการปฏิวัติเลยนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งเดาใจว่าพรุ่งนี้ลุงแซมจะพิมพ์เงินเพิ่มไหม หรือพี่สีจะสั่งปิดบัญชีใครหรือเปล่า เพราะกฎของ Bitcoin มันถูกเขียนไว้ตายตัวและเปลี่ยนไม่ได้ตามใจชอบ ความโปร่งใสตรงนี้แหละครับ ที่มันดึงดูดใจคนที่เริ่มเบื่อหน่ายกับการเมืองโลกที่เล่นแง่กันไปมา จนตอนนี้เราเริ่มเห็นบางประเทศ เริ่มมองหาการเก็บ Bitcoin เป็นเงินสำรองควบคู่ไปกับทองคำแล้วด้วยซ้ำ มันเหมือนเรากำลังเปลี่ยนจากการเชื่อถือในตัวบุคคล ไปใช้การเชื่อถือในวิชาคณิตศาสตร์แทน ซึ่งมันโกงกันยากกว่าเยอะเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆ ในขณะที่ Bitcoin กำลังทำหน้าที่เป็นอิสรภาพทางการเงิน ฝั่งรัฐบาลเขาก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอกนะ ใครจะยอมเสียอำนาจการคุมเงินไปง่ายๆ จริงไหมครับ เขาก็เลยเตรียมส่งคู่ปรับตัวฉกาจออกมาสู้ ซึ่งมันคือเงินดิจิทัลที่รัฐบาลสร้างขึ้นเอง หรือที่เรียกกันว่า CBDC นั่นเองครับ มันคือการพยายามเอาเทคโนโลยีเดียวกันมาใช้ แต่ดันให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามกับ Bitcoin แบบสุดกู้เลย เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลองเจาะลึกกันดูว่า สงครามเงินดิจิทัลระหว่างเงินที่เสรีกับเงินที่ถูกคุม มันจะออกมาหน้าไหน และมันจะเปลี่ยนชีวิตประจำวันของเราไปมากขนาดไหนครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้มีทั้งความล้ำและความน่าขนลุกผสมกันอยู่ครับผม
คือแบบเพื่อนๆ เคยดูหนังแนวไซไฟที่รัฐบาลรู้หมดเลยไหมว่าวันนี้เราไปซื้อกาแฟที่ไหน กินข้าวกับใคร หรือใช้เงินไปกับเรื่องอะไรบ้าง นั่นแหละครับคือภาพลางๆของสิ่งที่เรียกว่า CBDC หรือเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง คือในขณะที่ Bitcoin เกิดมาเพื่อให้อิสระ แต่เจ้า CBDC เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อการควบคุมแบบเบ็ดเสร็จเลยนะ เอาจริงนะมันก็ดูสะดวกดีแหละ โอนไวไม่ต้องมีสมุดบัญชี แต่เหรียญอีกด้านของมันคือ รัฐบาลจะเห็นทุกความเคลื่อนไหวในกระเป๋าเงินเราแบบเรียลไทม์เลยครับ มันเหมือนเรามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ในกระเป๋าสตางค์ตลอดเวลาเลย ซึ่งในโลกหลังสงครามที่รัฐต้องการความมั่นคงสุดขีด เขาจะใช้สิ่งนี้แหละ เป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเศรษฐกิจครับ แล้วความน่าขนลุกมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ คือเงินพวกนี้มันสามารถตั้งเงื่อนไขได้ด้วยนะ เช่น ถ้ารัฐบาลอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาอาจจะสั่งว่าเงินก้อนนี้ต้องใช้ภายใน 30 วันนะ ถ้าไม่ใช้มันจะหมดอายุ หรือเงินนี้ห้ามเอาไปซื้อของนอกประเภทที่กำหนดนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการโอนเงินแล้วครับ มันคือการบงการพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราผ่านตัวเลขดิจิทัลเลยครับ ในยุคที่โลกแบ่งขั้วอำนาจ รัฐบาลแต่ละประเทศจะพยายามผลักดัน CBDC ของตัวเองออกมาเพื่อสู้กับดอลลาร์ และเพื่อป้องกันไม่ให้เงินไหลออกไปหา Bitcoin หรือสินทรัพย์อื่นที่เขาคุมไม่ได้ มันคือสงครามการเงินในระดับที่ใครคุม Data ได้ คนนั้นคือกษัตริย์อย่างแท้จริงเลยครับ เอาจริงนะผมว่าเรากำลังจะได้เห็นการสู้กันที่ดุเดือดมาก ระหว่างเงินที่มีอิสระกับเงินที่ถูกโปรแกรม เพราะรัฐบาลเขาคงไม่อยู่เฉย ปล่อยให้เงินนอกระบบมาโตแข่งกับเขาหรอกครับ เขาเลยต้องพยายามเอาความสะดวกสบายของ CBDC มาล่อใจเรา ในขณะเดียวกัน เขาก็อาจจะสร้างกำแพงหรือภาษีโหดๆมาบล็อกทางเลือกอื่นไว้ด้วย มันเหมือนเราถูกต้อนเข้าทางเดินที่เขาขีดไว้ให้เป๊ะๆเลยครับ เพื่อนๆลองนึกภาพดูสิว่า โลกหลังสงครามที่ทุกอย่างพังทลาย แล้วมีระบบเงินแบบนี้เข้ามาเสียบแทน มันจะทำให้คำว่าความเป็นส่วนตัวของเราหายไปขนาดไหน มันเป็นความล้ำที่มาพร้อมกับความน่ากังวลแบบสุดๆ เลยล่ะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปใช้ดอลลาร์หยวน หรือจะหันไปหา Bitcoin กับ CBDC สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่เราต้องรู้ว่าโลกใช้อะไร แต่มันคือการที่เราต้องรู้ว่าเราจะรอดได้ยังไงในวงจรนี้ต่างหากครับ เพราะสุดท้ายแล้วระบบมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ความมั่งคั่งของเราคือสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเรามาสรุปกันหน่อยว่า ในฐานะคนตัวเล็กๆ อย่างเรา ท่ามกลางคลื่นยักษ์ของการเปลี่ยนผ่านอำนาจการเงินโลกแบบนี้ เราควรจะวางหมากในชีวิตยังไงดี และมุมมองส่วนตัวของผมต่อเรื่องนี้เป็นยังไง บอกเลยว่าช่วงจบนี้สำคัญมาก เพราะมันคือทางรอดที่พวกเราต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้เลยครับผม เอาจริงนะเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้เราคงเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่าโลกหลังสงครามมันไม่มีคำว่าเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะครับ คือดอลลาร์อาจจะไม่ได้หายวับไปในพริบตาหรอกครับ แต่มันจะเสียตำแหน่งพระเอกตัวคนเดียวไปแน่นอนครับ คือแบบเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ต้องมีทางเลือกสำรองไว้เสมอ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเลิกยึดติดกับเงินสกุลใดสกุลหนึ่งแบบ100%ได้แล้วล่ะครับ เพราะในโลกที่ความขัดแย้งมันพร้อมจะปะทุขึ้นมาทุกเมื่อ การกระจายความเสี่ยงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือทางรอดครับ เหมือนกับการที่เราไม่อยากลงแอปธนาคารเดียวไว้ในมือถือนั่นแหละ เผื่อวันไหนระบบล่มหรือโดนแบน เราก็ยังจะมีที่พึ่งอื่นไว้อยู่นะครับ คือถ้าจะให้ผมสรุปสั้นๆสำหรับคนตัวเล็กๆ อย่างเรานะ ความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่สุดครับ ในเมื่อรัฐบาลรบกันด้วยเงินตรา เราก็ต้องสู้ด้วยการถือสินทรัพย์ที่มันหลากหลายขึ้นครับ ส่วนตัวผมมองว่าสูตรผสมที่น่าสนใจคือการ balance ระหว่างของจริงที่จับต้องได้ อย่างทองคำหรืออสังหา ควบคู่ไปกับเงินที่เป็นกลางอย่าง Bitcoin และแน่นอนว่าเงินสดในสกุลที่ยังพอมีความมั่นคง ก็ยังจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันครับ คือเราต้องทำตัวเหมือนธนาคารกลางของตัวเองอะเพื่อนๆ ต้องมีการจัดพอร์ตที่ยืดหยุ่นพอ ที่จะรับแรงกระแทกจากทิศทางไหนก็ได้ ไม่ว่าหยวนจะมาหรือดอลลาร์จะเป๋ เราก็ยังยืนระยะอยู่ได้แบบไม่หลังหักครับ ส่วนเรื่องที่หลายคนกลัวว่า เฮ้ย แล้วถ้ามันเปลี่ยนระบบเงินจริง ๆ เราจะไม่ลำบากเหรอ ผมอยากจะบอกว่ามนุษย์เราเก่งเรื่องการปรับตัวเสมอครับเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยใช้เปลือกหอย ใช้ทอง จนมาถึงกระดาษ และกำลังจะไปสู่ดิจิทัล ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนผ่าน มันจะมีโอกาสแฝงตัวอยู่เสมอสำหรับคนที่มองเห็นภาพใหญ่ก่อนใครครับ สิ่งที่น่ากังวลจริง ๆ ไม่ใช่การที่ดอลลาร์จะล่มหรอกครับ แต่มันคือการที่เราไม่เตรียมใจรับความเปลี่ยนแปลงต่างหาก ยุคนี้ใครที่ยังหลับหูหลับตาเชื่อว่าโลกจะหมุนแบบเดิมไปตลอด นั่นแหละคือคนที่จะเจ็บหนักที่สุด แต่เพื่อนๆที่มานั่งฟังกันตรงนี้ ผมเชื่อว่าเรามีแต้มต่อกว่าคนอื่นเยอะแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยผมอยากชวนเพื่อนๆลองกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองดูนะว่า ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วเงินในบัญชีเราไม่ได้มีค่าเท่าเดิม เรามีอะไรสำรองไว้ในมือบ้างไว้ยัง เรื่องนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด100%หรอกครับ แต่มันคือการเตรียมพร้อมเพื่อความอุ่นใจของตัวเราเองและครอบครัว ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือมองว่าใครจะเป็นราชาคนต่อไป ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมอยากฟังมุมมองของเพื่อนๆเหมือนกันว่าโลกในจินตนาการของแต่ละคนเป็นยังไง แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพการเงินกันให้ดีด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเช็คราคาทองกับ BTC แป๊บเพื่อจะได้ขยับขยายอะไรเพิ่มบ้าง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณเป็นคนทำงาน และเริ่มรู้สึกว่าเรื่องเงินทุกวันนี้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ต้องตามข่าวเยอะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าควรเชื่ออะไร ผมเลยสรุปภาพใหญ่ทั้งหมดไว้ให้อ่านแล้ว ตั้งแต่การทำความเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไร ทำงานยังไง เข้าใจง่ายสำหรับคนไม่มีเวลา ต่อด้วยเงินเฟ้อ ระบบที่ปล้นคนทั้งโลกแบบเนียนที่สุด อธิบายว่าเงินเฟ้อทำงานยังไงกับชีวิตเราทำไมทำงานเท่าเดิม แต่เงินกลับมีค่าน้อยลงทุกปี สรุปเข้าใจในเล่มเดียว และสุดท้ายคือการพาไปดูภาพประวัติศาสตร์การเงินโลก ว่าระบบเงินมันค่อยๆ มาเป็นแบบนี้ได้ยังไง เพื่อให้คุณมองเกมเงินได้ยาวขึ้น เล่มนี้สรุปแบบเล่าให้เพื่อนฟัง เข้าใจง่ายจนตาสว่าง ไม่ได้สอนให้รวยเร็ว แต่ช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินได้ดีขึ้นในระยะยาว ใครที่ไม่อยากไล่ดูหลายคลิป ผมสรุปไว้ให้หมดแล้ว ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างหรือแอดไลน์ได้เลยครับ
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน